ตึ๊บ นี่ครับ ก็ใส่ขวดนี่จะหลายครับ หลายครับใส่ขวด สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจิ๋วบ้านนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนวันนี้ก็สิพามาเบิ่ง แปลงมันของผมเองพี่น้องที่ว่า ได้ทำการถอนเนาะแล้วก็ให้พี่น้องได้เปรียบเทียบเบิ่งว่าหัวมันเนาะ ระหว่างสองแปลงนี้เนาะพี่น้อง ก็คือฝั่งนี้จะเป็นแปลงของผมเนาะที่ยังมีต้นมันอยู่ในแปลงอยู่ แล้วก็ แปลงที่ผมยืนอยู่นี่คือต้นมันออกเบิดแล้วที่ถอนก่อนหน้านี้เนาะ คือจะมาเปรียบเทียบให้เบิ่งในขนาด ของหัวมันพี่น้อง ว่าเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แปลงจะเป็นแบบใดเนาะ ก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณเที่ยวหนึ่งครับเพราะว่า เฒ่าแก่โจแกเอาไป ส่งแล้วเนาะเขาลงแปลงแล้วเที่ยวหนึ่งก็ยังบ่ทันมาครับก็ยังเหลืออยู่เที่ยวหนึ่งครับ ก็ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องเปรียบเทียบด้วยขวดน้ำเนาะ ขวดน้ำผลไม้ขวดนี้เนาะพี่น้อง นี่ครับ ก็ ใหญ่กว่าแขนนะครับ ไป เดี๋ยวไปเปรียบเทียบกันเบิ่งพี่น้อง ว่าหัวมันจะเป็นแบบใดเนาะก็คือ เก่าพี่น้องของผมนี่ก็คือจะฉีดปุ๋ยเกล็ด3รอบครับส่วนฝั่งทางนี้ ก็หลายรอบอยู่ครับรวมทั้งแกใส่ปุ๋ยเม็ดน้ำครับระเบิดหัวเนาะแล้วก็ ใส่ช่วงที่ว่า ก่อนปลูกพี่น้อง ก่อนปลูกแกก็ใส่เนาะ เมื่อหลังปลูกแล้วแกก็มาใส่ระเบิดหัวอีกรอบนึงแล้วก็ ให้ปุ๋ยเกล็ดแล้วก็ปุ๋ยหมักขี้หมูเนาะ อีก หลายรอบอยู่พี่น้องหลายรอบอยู่เพราะว่าผมมา3รอบก็เจอแกเนาะแล้วก็หลังจากนั้นแกก็มาพ่นเรื่อยๆของแกอีกครับ ก็มาพี่น้องมาชมกันครับนี่ก็ จะย้อนแสงในเด้อพี่น้องแดดถือว่าแห้งครับแดดแห้งครับ ไปครับ ไปครับพี่น้องไปลุ้นกันครับว่าหัวมันจะเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่แนมจากไกลๆแล้วก็ถือว่าโอเคครับหัวมันถือว่าโอเคมาก เพราะว่าเราใช้เวลา อายุของเขาเนาะมันบ่ได้หลายพี่น้องแค่6เดือนครับ ก็ถือว่างามนะพี่น้อง อ่ะอันนี้ที่ว่ามันถือน้ำฝนเนาะพี่น้อง เนี่ย หัวก็จะใหญ่กว่าขวดอยู่ครับใหญ่กว่าขวด เดี๋ยวจะพาเบิง ที่ว่าขุดขึ้นมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะ งามครับงามงามถือว่างามครับ นี่ครับ ก็ใหญ่กว่าขวดนะพี่น้อง ใส่ขวดนี่คือ หลายแห้งพี่น้องใส่ขวดหลายแห้งครับ เนี่ย คือ งามครับงามงามหัวถือว่างามเลยครับ ก็บ่ดกปานใดครับหัวมันถือว่าบ่ดกปานใดเนาะก็ถือว่ามาตรฐานอยู่ครับ เนี่ยจะเสีย ก็หัวมันก็จะแบบนี้ครับทั้งไห้เนาะครับเนาะ ก็ลองเปรียบเทียบเบิ่งครับคิดวิเคราะห์ หาช่องทางที่จะลดต้นทุนเนาะพี่น้องเนาะ ในการผลิตของเฮาเนาะให้มัน ได้มีต้นทุนที่ต่ำแต่ว่าผลผลิตที่ได้คือ ให้ได้คุณภาพผลผลิตที่สูงคุ้มค่าแก่การ เฮ็ด พืชไร่พืชสวนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับจะสิ นี่คือหัวดกครับ แต่ว่าหัวนี้ เงานี้น่าจะผ่าน ความตายมาครึ่งชีวิตครับแล้วฟื้นขึ้นมาได้เพราะว่านี่ครับ ห้อยเขาเน่าครับเนี่ย ดีแต่ว่าเขาให้ผลผลิตได้นี่ครับ โคนเขาเน่าไปละ แต่เขาฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยจะเสีย อึ๊บ นี่ครับ ก็ใส่ขวดนี่จะหลายครับ หลายครับใส่ขวด เนี่ยครับ หัวมัน ถือว่าใหญ่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ เนี่ย หัวใหญ่แล้วก็ถือว่างามดีอยู่ครับ งามดีครับงามดี เนี่ยพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยว มาตามลุ้นกันอีกเนาะพี่น้องเนาะว่า จะได้จักตันเนาะในพื้นที่หาไร่ตรงนี้ครับ พื้นที่4ไร่3งานเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ก็คลิปนี้ก็ สำเนียงพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวจิ๋วบ้านนาครับได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะ มาแลกเปลี่ยน การเฮ็ดพืชไร่พืชสวนเนาะพี่น้องเนาะเพื่อลดต้นทุนและก็ประสิทธิภาพที่ คุ้มค่าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ